สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องเลขยกกำลังนะคะ หัวข้อคือสมบัติกรณฑ์วิดีโอชุดนี้นะคะ ชื่อว่าสังสังยุคเนาะก็เราจะมารู้จักสังยุคกันว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วมันจะเอาไปใช้อะไรในเรื่องของอ่ารากที่เราเรียนกันอยู่ตอนนี้นะคะอ่ะอย่างแรกเนาะสังยุคนะคะ จริงๆสังยุคสังยุคเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยนะ สังยุคคือ การเปลี่ยนเครื่องหมาย มันเป็นวิธีการอะเนาะ มันคือการเปลี่ยนเครื่องหมาย เครื่องหมายหนึ่งตัว ก็คือมันจะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีอยู่สองก้อนเนาะสองตัวนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนเครื่องหมายหนึ่งตัวเนี่ยให้เป็นเครื่องหมายที่ตรงกันข้ามนะคะ ให้เป็นให้เป็นเครื่องหมาย ตรงข้ามนะคะ ก็คือตรงข้ามคืออะไรจากบวกเป็นลบจากลบเป็นบวกนั่นเองนะ ตรงข้าม ยกตัวอย่างนะคะ เช่นว่าเราบอกว่าเรามีเอ่อหนึ่งลบสอง x อยู่ เอ้ยหนึ่งลบรูทสองอยู่ เราอยากรู้ว่าสัญยุคของมันคืออะไรนะคะ สัญยุคก็คือการที่เราเปลี่ยนเครื่องหมายใช่ไหมตัวหนึ่ง โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเปลี่ยนตัวตรงกลางนะคะ เพราะฉะนั้นจากหนึ่งลบรูทสองมันก็เลยเปลี่ยนให้เป็นตรงข้ามจากลบก็จะกลายเป็นบวกใช่ไหมคะ ก็เลยกลายเป็นหนึ่งบวกรูทสองแค่นี้เลยนะคะ อันนี้คือสัญยุคเนาะอ่ะอันนี้เราจะมาเรียนการเปลี่ยนกันรู้จักสัญยุคแล้วก็มาเปลี่ยนมาหาคู่สัญยุคนะคะของก้อนตัวเลขที่เราสนใจนะ แล้วด้านล่างเนี่ยก็จะมีมาให้ลองคูณกระจายกันด้วยนะคะ แล้วลองมาสังเกตเดี๋ยวจะลองมาสังเกตกันว่าเราเจออะไรหลังจากที่เราคูณกระจายไปนะ โอเค เดี๋ยวอย่างแรกเรามาลองหาคู่สัญยุคกันก่อนนะคะ ข้อแรกหาคู่สัญยุคของสองลบรูทสามนะ เราต้องเปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางใช่ปะเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นสองบวกรูทสามแค่นี้เลยนะ ต่อมาสองลบรูทเจ็ดก็เปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางใช่ไหมคะ จากลบก็เปลี่ยนเป็นบวกกลายเป็นสองบวกรูทเจ็ดเนาะ ข้อสามรูทสองลบรูทห้านะคะ เหมือนกันนะ จะเป็นรูทกี่ก้อนจะเป็นตัวเลขอะไรก็ตามนะคะ เปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางจากรูทสองลบรูทห้าก็จะกลายเป็นรูทสองบวก รูทห้านะคะ แค่นี้เห็นไหมง่ายมาก สุดท้ายนะคะ สุดท้าย เอ่อสี่บวกรูทสิบห้าก็เปลี่ยนเครื่องหมายตรงข้ามจากบวกก็เปลี่ยนเป็นลบใช่ไหมก็จะกลายเป็น สี่ ลบ รูทสิบห้านะคะ แค่นี้เลยนะอ่ะอันนี้เราเปลี่ยนกันน่าจะคล่องแล้วแหละเพราะว่าการเปลี่ยนไม่ได้ยากเลยนะสลับเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายตรงข้ามเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูต่อในตัวอย่างที่สองว่าเราเอาสัญยุกต์นะคะ ข้อสองเนี่ยเขาจะให้เอาสัญยุกต์เติมเข้าไปแล้วก็ลองเอามาคูณกันดูว่าเออมันคูณกันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาลองดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะอ่ะก้อนแรกข้อแรกนะคะสามลบรูทสองใช่ไหมให้เติมคู่สัญยุกต์ลงไปนะคะ ก็เลยกลายเป็นสามบวกรูทสองอ่ะแปลว่าเขาจะให้เอาตัวมันเนี่ยกับคู่สัญยุกต์เอามาคูณกันนะคะ ก็ต้องใช้หลักการคูณกระจายที่เราเรียนกันไปวิดีโอที่แล้วถูกไหมแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลองดูว่าเออคูณกระจายเสร็จปุ๊บอะเราเจออะไร นะคะ อ่ะ คูณกระจายยังไงนะ ก็จับคู่ใช่ไหมเอาสามกระจายเข้าไปด้านหลัง เนาะกลายเป็นสามคูณสามเป็นเก้านะคะสามบวกรูทสอง สามคูณกับรูทสองเนาะกลายเป็นบวกสามรูทสองต่อมาตัวหลังถูกไหมคะลบรูทสองคูณไปกับสามก็กลายเป็นลบสามรูทสองแล้วก็ลบรูทสองคูณกับรูทสองกลายเป็นเท่าไหร่ลูก รูทก้อนเดียวกันคูณกันมันสามารถดึงเลขออกมาได้เลยใช่ไหมกลายเป็นลบสองนะคะ อ่ะพอเป็นแบบนี้แล้วเราก็มาดูหน่อยบวกลบกันได้ไหมหนูจะสังเกตว่าตัวตรงกลางเนี่ยมันบวกลบกันได้ถูกปะ บวกสาม สามรูทสองลบสามรูทสองแล้วก็ตัวเลขก็บวกลบกันได้นะคะแต่ถ้าสังเกตเนี่ยไอ้ก้อนรูทตรงเนี้ยบวกสามรูทสองลบสามรูทสองเลขมันเลขเดียวกันเลยอะแปลว่าถ้าเราเอามาลบเนี่ยมันจะหายตัดทิ้งไปหมดใช่ไหมได้ศูนย์นะคะ ถ้าจริงๆแล้วถ้าเราบวกลบเนี่ยมันจะเหลือแค่เก้าลบสองก็จะได้เจ็ด อ่ะ อันนี้เห็นอะไรตอนแรกเป็นก้อนรูทใช่ไหมตอนแรกเป็นสามรูทสองเอ้ยสามลบรูทสองพอเราเอาสัญยุกต์เข้ามาคูณปุ๊บเนี่ยจากก้อนที่มันเป็นรูทเป็นตัวเลขหลายๆก้อนเนี่ยมันยุบรวมมากลายเป็นตัวเลขหนึ่งตัว นะ อันนี้นะคะ คือสิ่งที่ได้จากการที่เราคูณสัญยุกต์เข้าไป นะลองมาดูข้อถัดไป ลบ รูทสองเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลบสิรูทสองบวกรูทห้านะคะอ่ะเราลองคูณสัญยุกต์เข้าไปก็คือคูณด้วยรูทสองลบรูทห้าเข้าไปรูทสองลบรูทห้าเนาะคูณกระจายเข้าไปก็จะได้เป็น รูทสองคูณรูทสองก็เป็นสองนะคะ รูทสองคูณลบรูทห้าก็เป็นลบรูทสิบนะคะ แล้วก็เอารูทห้ากระจายเข้าไปก้อนหลังกลายเป็นบวกรูทสิบ แล้วก็ลบห้าอ่ะ ไหนสังเกตซิว่ามันเป็นแบบที่เราคิดในเออเหมือนเหมือนข้อแรกหรือเปล่านะคะ ตัวกลาง ลบรูทสิบบวกรูทสิบอ่ะเป็นก้อนเดียวกันอีกแล้ว แต่ว่าเครื่องหมายมันสลับกันแปลว่ามันจะบวกกันแล้วมันก็จะหายถูกปะบวกแล้วหายแบบตัดทิ้งได้เลยเนาะ ก็จะเหลือแค่สองลบห้าก็จะได้ลบสามเออ แปลว่าเนี่ยได้มาสองข้อแล้ว ที่เราคุยกันเมื่อกี้มันก็มันอาจจะจริงอยู่ถูกไหม เป็นไปได้เนาะ เดี๋ยวเราลองมาดูข้อถัดไปอีกสองข้อว่าเออที่เราคิดเนี่ยมันตรงแบบตรงจริงๆไหม ถ้าเราเจอโจทย์หลายๆข้อเข้าไปนะคะ เจอโจทย์หลายๆแบบ นะอ่ะต่อมาข้อสาม สองรูทสามลบรูทห้าคูณเข้าไปใช่ป่ะก็คือคูณ สองรูทสาม บวกห้าเข้าไปเนาะคูณกระจายลูก สองรูทสามคูณสองรูทสามก็ได้เป็น ตัวหน้าสอง สอง สี่ใช่ไหมคะแล้วสามก็ดึงออกได้เป็นสิบสองเนาะ แล้วก็ สองรูทสามคูณห้าก็เป็นบวกสิบรูทสามนะคะลบห้าคูณสองรูทสามก็ได้ลบสิบ รูทสามแล้วก็ลบห้าคูณห้าก็ได้เป็นลบยี่สิบห้า นะคะบวกลบกันเนาะตัวกลางเอาตัดกันได้อีกแล้วใช่ปะบวกรูทบวกสิบรูทสามกับลบสิบรูทสามเนาะก็จะเหลือเป็นสิบสองลบยี่สิบห้าได้ลบสิบสามนะคะอ่ะ อันเนี้ยนอกจากสังเกตว่าตัวกลางเนี่ยมันจะเป็นก้อนเดียวกันแต่ว่าเครื่องหมายสลับกันแล้วสังเกตเห็นว่าอะไร ก้อนหน้ากับก้อนหลังสุดอะจะไม่ติดรูทแล้วด้วยถูกปะจะเป็นตัวเลขจำนวนเต็มปกติละเนาะ เราสังเกตได้หลายอย่างแล้วนะจากตรงนี้นะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะข้อสี่อ่ะเราก็ใส่สัญยุกต์ไปก่อนสัญยุกต์ของสองรูทสองบวกรูทเจ็ดก็คือสองรูทสอง ลบรูทเจ็ดนะคะ อ่ะคูณกระจายสองรูทสองเข้าไปกลายเป็นสอง สอง สี่แล้วก็ถอดรูทอีกสองเป็นแปดเนาะลบสองรูทสิบสี่นะคะบวกสองรูทสิบสี่ลบเจ็ด นะตัวกลางตัดกันได้อีกแล้วนะคะ เหลือก้อนหน้ากับก้อนหลังนะแปดลบเจ็ดก็ได้หนึ่ง ถูกไหม นะแค่นี้เลยเห็นไหมคะอ่ะอันเนี้ยเราหัดหัดคูณหัดหาคู่สัญยุกต์คูณกันลองคูณให้คล่องก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวในชุดถัดไปเนี่ยเราจะได้รู้แล้วว่าเราคูณสัญยุกต์ไปทำไมนะคะเราต้องการทำอะไรจาก เราต้องการใช้ประโยชน์อะไรจากสิ่งพวกนี้นะคะในชุดต่อไปเดี๋ยวจะได้รู้กัน นะโอเคค่ะวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะน้องๆก็นั่นแหละไปลองแบบทำแบบฝึกหัดนะคูณกันให้คล่องเลยนะคะสวัสดีค่ะ